ไม่เป็นงานเลย
ครับ สาธุอนุโมทนา บุญกับทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็น วันที่ เป็นอุดมมงคลของพวกเราชาวจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ ที่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญ วันครบรอบสถาปนา 128 ปี จังหวัดสิงห์บุรี และ พิธีเททองหล่อ หลวงพ่อทันใจ 128 องค์ นะครับ ตามจำนวนปีที่ครบรอบนะครับ ขอบคุณ พระเดชพระคุณทุกรูปนะครับ
ตวังวิชโย ชยสุชยมังคะเลอปราย ลังเกสีเสปทวิโป อภิเสเกสัพพพุทธัง อาคาปโตปโม ตัตตังสุมังคลังสุป
ไปกราบหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่อยู่ในพระวิหาร นะครับ องค์ใหญ่อยู่ในพระวิหารนะครับ อนุโมทนาวันนี้
ปทักขิณังปทักขิณังมโน ปณิทิเตปทักขิณา ทินานิกตวา ตัสเสปทักขิเนชยันโต โมเรสักยานังนันทิวัฒโน ตวังวิชโย ชยสุชย
ขอความเป็นสิริมงคล นะครับ จงบังเกิดแก่ ทุกท่าน ที่มาร่วมงานพิธีในวันนี้นะครับ ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ด้วยการงานที่ดีดังที่คิด ดีทั่วทิศด้วยดีมิมีสูญ ดีด้วยธรรมพระสัมมาภาคเกื้อกูล
ท่าน นายอำเภอเมืองสิงห์บุรี รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดสิงห์บุรี และทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่าน ดิลกพรเมธี ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัด
เดี๋ยวมาจับที่เบ้า สองลูก สองลูก มาใส่ก่อน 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 อ้อมมาใส่ก่อน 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 มาใส่ก่อน มาใส่ก่อน แล้วก็จับ
เดี๋ยว เดี๋ยว คุณนายครับ คุณนายใส่ใหม่ คุณนายใส่ใหม่ มีป่ะ มี หยิบ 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 จับไว้นะ จับไว้นะ จับไว้นะ
เจ้าของวัดเนี่ย
เออ
เจ้าของวัดเขาเนี่ย อ้อมมา อ้อมมาใส่ให้ติดก่อน อ่ะ
ปทักขิณังปทัก Manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā.
คนหลวงพ่อเนี่ย โอ้ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ หลวงพ่อวัดแจ้ง ท่านไปหรือยังเอ่ย อ๋อ อยู่ที่โน่นเนาะ หลวงพ่อวัดทอง
Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.
ล้นหลั่ง น้ำท่วมจะเห็นอยู่ที่คลองทราย ถ้าเททองจะเห็นอยู่แถวเนี่ยครับ เบ้าหลอมเนี่ย เนี่ยพระครูสิรินะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณทุกรูป ปรีชาท่านรับเป็นเจ้าภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ ปีหน้าครบหนึ่ง ครับผม ท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ท่านใด